เสียอยู่ไส บอกว่าเอาแต่เหนือ เนี่ย <laughs> สมองเจ้าเบิ้งสมอง เบิ้งยายแวะสิตีแล่นหนีไปนั่งนี่คุณน้องเพชรจะดึกลูก ไม่เอาไม่เอา นี่ไม้เรียวยายเอาเก็บลงมาเอาเก็บลงมาเลยแน่อย่าโยนใส่กัน เนี่ย นี่เห็นไหมนี่ไม้เรียวดิเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใครบอกเนี่ยโนโนโนเนี่ยใครบอกไม่ฟังยายจะไม่ต้องจ้าเลยยาย ไม่ต้องจ้ายายไว้ตีนี่ นี่ไว้ตีขานี่ใครบอกไม่เอานี่เออนั่นแหละยายจะตีเนี่ยอย่าไปโยนใส่กระจกมันจะแตก ฮะมันเป็นไรก่อนฮะ ไม่เอายายเอาไว้ตีไม่ได้ นี่ยายเอาไว้นี่นี่นี่ใครบอกไม่ฟัง นู่นเครื่องบินเห็นไหมมาเอาเลยมาเอาเด็กเลยค่ะ มาเอาเลยค่ะ เด็กบอกไม่ฟังโน่ อันนี้ไปให้ยาย <laughs> ไปเอาไม้กวาดมากวาดต่อเลยตา หนูจะเอาไปไหนทำยังไงเอา เอาเต้นให้ดูก่อนดิดิ่งดิ่งละดิ่ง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 เต้นไม่เต้นให้ดูก่อนเอาเต้นกบเขียวก่อนเอากบเขียวดิ่งดิ่งดิ่งแน่ น้องเพชร ยายไปจัดการน้องเพชรก่อนนะ บอกไม่ฟัง เดี๋ยว คนไหนบอกไม่ฟังเดี๋ยว มา เลียนแบบข่อยมึงเจ้ามึง เออ จะฟังไหม ยายบอกให้หยุดก็คือหยุด บอกยายบอกว่าอย่าทำก็อย่าทำเข้าใจไหม <laughs> มึงเสียน้องเพชร นั่นแย่งเหมือนเดิมนั่นแย่งอีกแล้วโอ้โนพ่อแย่ง พ่อ โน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 นะลูกนะ ก็ไปแย่งเขาสิเหรอพ่อเดี๋ยวยายมาให้ยายมาให้สองอันไปเดี๋ยวยายมาให้ใหม่ ยายมาให้ใหม่ยายมาให้นี่ยายจะเอามาให้นั่นลุกขึ้นนั่งลง ลุกแน่ เบิ่งทรงผม
จ้า
ชอบยุด แดดลูกมันแดดมันแดดร้อนเข้าไปเข้าห่มลูกเข้าห่ม พี่เพชร น้องเพชรน้องเพชรเข้าห่มลูกเข้าห่มเร็ว
ทำไม
จำไหมจำไหม ไปเข้าห่มลูกเข้าห่มเร็วน้องเพชรโอ้ยยายบอกว่าอย่าดึกเป็นหยังไหนคือเว้ายากแท้ก่อเหรอ มึงก็น่ะ เออ เออ ขึ้นไปเมดแล้วล่ะหินเอ้ยป้าเอ้ยเมาหินเขาไม่เด้อพวกเจ้า เจ้าหินลงหนีมันใส่หน่อยโพด <laughs> อ้าว ยายบอกแล้วใช่ไหม อ้าวฟังไหม ฟังยายหน่อย จมูกเป็นไรอะลูกไหนไหน